ใครเราจะทำอะไรคะ
I make egg.
ตอนนี้เขาเริ่มช่วงนี้เขาเริ่มเก่งแล้วค่ะ เห็นใหญ่ๆแบบนี้ไผที่บ่รู้เนาะค่ะ สงสัยว่าลูกสาว Wilaiguy ใหญ่ขนาดนี้อายุจักปีนะคะ จะให้ดู สูงสูงมาก <laughs> อายุ 13 ปีนะคะทุกคน <laughs> Have to wait a little bit.
This video not very good.
Huh?
Like the camera, it's not good.
Camera too close. Huh?
No, it's just the quality.
Yeah. Oh,
Very.
8K, no good. I just wait a little bit because not warm. Just
This isn't 8K. Somebody lying.
this it does. Somebody lie.
Look at it, it's so blurry.
Yeah. Let me see.
And it's like moving.
ลูกสาวว่ากล้องแม่บ่ดีเลย แม่บอกว่าโอ้ตั้ง8ตั้ง 8K เพิ่นได้นี่ บางเทื่อคือจัง 8K บางเทื่อก็คือจังบ่แม่นนะคะ When hot and then turn down, okay? Look. Only one.
Yeah. Wait, can you make me two?
Yes.
Oh, then can I have
Oh, there two. <laughs> There two. <laughs>
one, two, come on.
Have two eggs. You want two?
Mm-hmm. That's so weird.
ไข่แฝดไข่แฝด ลูกสาวว่า เอาสองฟองได้บ่แม่ ได้
Why you put it on it?
Okay, up to you. You want separate?
Yeah.
Okay.
<laughs> Why were you gonna put it on it?
No, just beside, not on.
Oh.
ข้างๆ แม่จะทำข้างๆไง ไม่ใช่ทำ โอ้ย lovely ฮะ Want salt?
Yeah. And pepper. Wait, I do. I gonna.
เกลือก็จะหมดแล้ว Have the salt, that one you see, same pepper.
Yeah, no, I'm just looking for it.
Ram.
What?
Twin eggs.
Where?
There. <laughs> Two in one.
You not see before?
See before, but not many times.
Where's the pepper?
In there. Ready? Didn't film your face. บ่มีไผอยากเข้ากล้องเลยค่ะ Stop, stop มีแต่คน stop. Your dad stop too. Take video of food. Stop, stop. สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคน เป็นจั่งใดสบายดีกันหรือเปล่าคะ มื้อนี้อากาศอยู่ไอร์แลนด์เหนือก็หนาวคือเก่าค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่มีหิมะคือเก่าค่ะ ข้างนอกก็จะเย็นแล้วก็ครึ้มๆคือเก่า แดดก็ยิ่งช่วงนี้ก็บ่มีนะคะ ขนาดหน้าร้อนก็ยังบ่มี ช่วงนี้ยิ่งหน้าหนาวก็ยิ่งบ่เห็นแดดเห็นหยังเลยค่ะ หาหน่อย นี่แหละสุขภาพเนาะ ถ้าอากาศเป็นแบบนี้ ร่างกายสุขภาพจิต มันก็บ่ค่อยดีค่ะทุกคน มันก็จะเหงา มันก็จะเศร้า บ่ว่าแต่โตวิไล หลายๆคน ทุกคนที่อยู่นี่ ก็คือสิเป็นคือกันค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ มื้อเช้าเนาะ ก็มีหมู่มายืมเงินอีกแล้วค่ะทุกคน บอกถึงเรื่องเงินเงินทองทอง โอ้ย ปวดหัว เมื่อยขนาด ก่อนอื่นวิไลก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามารับชม เข้ามาคอมเมนต์ให้วิไลได้อ่าน แล้วก็มาชมลูกสาวนะคะ แล้วก็มีคนมาถามว่าลูกสาวอายุจักปี ลูกสาววิไลอายุ 13 ปีนะคะ แต่ตัวนี่ใหญ่ใหญ่สูง สูงใหญ่ค่ะ ที่มักออกกำลังกายค่ะ ช่วงนี้ประมาณปีหนึ่ง คิดว่าเพิ่นเริ่มออกกำลังกายแล้วโตเพิ่นก็เลยใหญ่ไว แต่ปกติแล้วเพิ่นเป็นคนที่มักออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่มาเริ่มหลังๆมานี่ ตอนประมาณ 2 ปี เพิ่นก็สิมักเล่นบาสเป็นคนที่มักเล่นบาสออกกำลังกาย ตอนนี้ก็ ช่วงคริสต์มาสนี่ก็เพิ่นขอของขวัญจากซานต้าก็คือเป็น ของออกกำลังกายเกือบทุกอย่างเลยจังซี่นะคะทั้งของยกทั้งของหยังแล้วเพิ่นก็พยายามจะให้มีกล้ามมีหยังแล้วก็มีหน้าท้องจังซี่นะเพิ่นจะออกกำลังกายแบบนั้น แต่เว้าถึงว่าลูกสาว Wilaiguyก็เว้าให้ฟังเนาะ ว่าเพิ่นเป็นคนที่มีคนบอกว่าเพิ่นเชื่อฟังดีเนาะเพิ่นฮู้จักฮัก Wilaiguyเลี้ยงเพิ่นตั้งแต่เพิ่นอายุ น้อยๆอยู่เนาะ 4-5 ขวบนะคะตัวน้อยๆนึงแหละตอนนั้น ก็เลี้ยงเพิ่นบ่มีแม่นะคะเพิ่นบ่มีแม่ Wilaiguyก็เลี้ยงเพิ่นมาตั้งแต่เพิ่นน้อยๆทั้งสองคน บอกถึงว่าการใช้ชีวิตอยู่นี่ของ Wilaiguyก็ บ่มีไผได้ซอยเลี้ยงดอกค่ะก็ซอยกันเบิ่งกับสามีแต่ส่วนมาก Wilaiguyจะเป็นคนเบิ่งลูกมากกว่าในเรื่องการกินอาหารทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือสามีก็จะซอยแน่แล้วก็เพิ่นก็จะเบิ่งลูกชายเพิ่น Wilaiguyก็จะเบิ่งลูกสาวจังซี่นะ ในการบางอย่างที่ว่า ซอยกันจังซี่นะคะบางสิ่งบางอย่างคันเป็นเรื่องอาหารก็ส่วนมากก็ Wilaiguyก็จะเบิ่งลูกสาวเพิ่นก็จะเบิ่งลูกชายก็แบ่งๆกันเพราะเพิ่นก็คือสิรู้ว่า Wilaiguyกับลูกชายก็บ่ค่อยถูกกันปานใดนะคะก็มีละง้องละแงงว่า Wilaiguyฮักบ่ Wilaiguyก็ฮักแต่บางเทื่อ Wilaiguyก็มาจ่มไปซั่นแหละค่ะแต่ Wilaiguyก็ฮักนะคะบอกถึงว่า Wilaiguyฮัก Wilaiguyฮักก็ห่วงเพิ่นคือกันทั้งสองคน แต่เพราะความที่ว่าอย่างน้อยเฮาแบ่งกันเบิ่งมันก็ยังสิง่ายขึ้นจังซี่นะคะแต่เว้าถึงว่าเฮาบอกว่าแบ่งบ่เฮาก็บ่ได้บอกแต่เฮาก็ คือสามีเบิ่งลูกชายเรื่องการกินอาหารเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้กินอาหารคือกันนะคะเพิ่นบ่ได้กินอาหารคือกันลูกชายกับสามีบางเทื่อเพิ่นเฮ็ดอาหารก็เฮ็ดคือเพิ่นกินนำกันกินคือกันเพิ่นก็จะเฮ็ดให้กัน Wilaiguyก็จะมาเฮ็ดให้ลูกสาวก็ประมาณนั้นมันก็ง่ายขึ้นค่ะการใช้ชีวิต ตรงนี้นะคะตรงนี้ แต่เว้าถึงว่า ปัญหากับ Wilaiguyกับสามีมันก็เรื่อยๆค่ะมันก็เรื่อยๆมันก็ดีขึ้นบ่จากมื้อนั้นมันก็ดีขึ้นแต่ก็มีปัญหาที่ลิ้นกับฟันเนาะปัญหาชีวิตคู่มันก็ มีทะเลาะกันบ้างเดี๋ยวก็เศร้าหยังประมาณนี้ก็พยายามจะปรับโตเข้าหากันอย่าให้เฮาผิดกันหลายคือสามีบางเทื่อเพิ่นจะเว้าคำแบบ สิกัดเฮาจังซี่นะ Wilaiguyก็จะแบบอย่าเว้าหลายข่อยเมื่อยข่อยหยังก็อย่าเว้าหยังประมาณนี้เนาะก็ต่างคนต่างก็จะพยายามจะ บ่ เว้าให้ต่างคนต่างเสียความรู้สึกปานใดจังซี่นะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องนึงที่พยายามปรับแต่บอกถึงว่ามันมีปัญหาบ่มันก็ยังมีเรื่อยๆเนาะลิ้นกับฟันชีวิตคู่จังซี่นะ แล้ว Wilaiguyก็บอกถึงว่า ครอบครัว Wilaiguyเนาะ Wilaiguyก็บอกแล้วว่าบ่แม่นเป็นครอบครัวที่ร่ำรวย Wilaiguyก็ใช้ชีวิตแบบ ต้องสู้จั่งซี้นะ ตั้งแต่ Wilaiguy มาอยู่ครั้งแรกเลย Wilaiguy เว้าสู่กันฟังหลายๆคลิปว่าชีวิต Wilaiguy นั้นมันต้องสู้หนักอะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้สามีที่ร่ำรวยเนาะ แต่เพราะความที่ Wilaiguy ได้สามีบ่ร่ำรวย Wilaiguy ก็สู้ค่ะ ตอนนั้นก็ Wilaiguy ช่วงนั้น Wilaiguy ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดงาน Wilaiguy เว้าสู่กันฟัง Wilaiguy ก็คิดว่า เออ ทุกมื้อ Wilaiguy ก็เบิ่งยูทูบอยู่แล้ว เป็นหยัง Wilaiguy จั่งบ่มาเฮ็ดยูทูบ และทีนี้แต่กี้เนาะ โทรศัพท์ Wilaiguy น่ะ ตอนมาใหม่ๆ สามีก็ซื้อโทรศัพท์รุ่นน้อยๆ น้อยอีหลีเด้อค่ะ ไผเห็นจนถลอก ถะเลิกถลอกแบบ แต่ Wilaiguy ก็ใช้ จนปู่ Wilaiguy ก็บอกว่าซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่แหน่ เบิ่งติล่ะ เพิ่นเบิ่งยูทูบก็เบิ่งบ่คักหยังประมาณนี้เนาะ มันน้อยจั่งซี้นะคะ แต่ Wilaiguy ก็บ่ได้แบบต้องมีปัญหากับสามีเรื่องนี้ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง Wilaiguy ก็บ่ได้มีลูกอยู่ทางเมืองไทย หรือว่าลูกที่ต้องดูแลครอบครัวตอนนั้น ในช่วงนั้นก็ทางเมืองไทยเพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะ ช่วงนั้นพ่อแม่ Wilaiguy เพิ่นก็ยังพอมีหาได้อยู่จั่งซี้นะ ตอนช่วงนั้น แล้วทีนี้เว้าถึงว่ามีคนมาถามนำว่า ครอบครัว Wilaiguy นี่ ทางเมืองไทยทำงานบ่ ถ้าบ่ทำงานก็ปล่อยไป พ่อแม่ Wilaiguy ทำงานนะคะ ตอนนี้พ่อ Wilaiguy ก็อายุ 60 กว่า แม่ Wilaiguy ก็ 60 กว่า น้อง Wilaiguy ก็ป่วย แต่ว่าก็เพิ่นก็มีแฟน เพิ่นดูแลกัน แต่เว้าถึงว่า การที่ว่าเฮามีงานเฮ็ดอยู่บ้านนอก มันก็จะเป็นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไผๆก็จะรู้เนาะว่าการเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็บ่มีรายได้หลาย มันก็จะเป็นสไตล์ที่แบบว่า มีมาก็เอาไปลงทุน แล้วก็พอซื้อป้งซื้อปุ๋ยอิหยังจั่งซี้ก็ได้เงินมา เฮาก็เฮ็ดวนเวียนอยู่จั่งซี้นะคะ พ่อ Wilaiguy แม่ Wilaiguy เพิ่นก็จะเฮ็ดงานหลาย เพราะว่าเฮาจะมีนากับมีไร่ แต่พ่อ Wilaiguy ก็จะไปเช่าที่เฮ็ดเพิ่มอีก ก็จะหมุนเวียนกันไป ช่วงหน้าปลูกข้าวก็จะปลูกข้าว แล้วก็ช่วงที่ว่าเกี่ยวข้าว เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะปลูกข้าวโพดวนเวียนไป เพิ่นก็จะถ้าหน้าแล้ง เพิ่นก็จะรดน้ำจั่งซี้นะคะ ซื้อปุ๋ยซื้อนู่นนี่นั่นหลายอย่าง แล้วค่าใช้จ่ายก็หลายนะคะ อยู่บ้าน ค่าใช้จ่ายหลาย ถ้างานมันมีอยู่หม่องเดียว มันก็ต้อง เฮ็ดมันก็ต้อง มันใช้หลายคนมันก็บ่พอใช้จั่งซี้นะคะ บอกว่าปลูกข้าวโพด พ่อแม่ Wilaiguyปลูกข้าวโพด วนเวียนไปประมาณปีหนึ่งก็สองสามเทื่อได้ค่ะ สองสามเทื่อได้ วนเวียนอยู่นี่แหละค่ะ บ่ค่อยได้พัก บ่ค่อยได้หยังดอก คือพักเล็กๆน้อยๆ Wilaiguyโทรไปก็บ่ได้มีเวลา พอโทรไปก็ แม่ก็ไปใส่ปุ๋ยแหน่ แม่ไปรดน้ำข้าวโพดแหน่ แม่ไปเฮ็ดนั่นแหน่ เฮ็ดนี่แหน่ แล้วก็พี่สาว Wilaiguyเพิ่นก็มีลูกน้อยจั่งซี้นะคะ มีลูกน้อยเพิ่นก็ต้องเบิ่งลูกน้อยนำ แล้วก็ไปเฮ็ดงานแหน่ รับจ้างแหน่ บอกไปแล้วทุกคนก็เฮ็ดงานกัน แต่ว่ามันก็บ่พอใช้ เพราะความที่เฮาอยู่ต่างประเทศ เฮาลำบาก ในทางครอบครัวทางเมืองไทย ครอบครัวอยู่นี่ Wilaiguyก็ต้องใช้จ่าย ทุกอย่าง Wilaiguyต้องจ่าย อยู่นี่ก็ยิ่งแพง น้ำมันก็ต้องซื้ออีกแล้ว น้ำมันเป็น เติมน้ำมันสำหรับทำความร้อนจั่งซี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างต้องจ่าย แล้วครอบครัวทางเมืองไทยก็ต้องใช้ พ่อแม่ก็อยากกินหยัง Wilaiguyก็ว่า เออ เดี๋ยวสิส่งให้ Wilaiguyก็ยังบ่ทันได้ส่ง แต่หมู่คนนี้มาบอกว่ายืมเงินแหน่ ทั้งที่ตอนช่วงนั้นก็ยืมไปก็ยังใช้บ่ทันหมด แล้วก็บ่ติดต่อ Wilaiguy บ่ติดต่อบ่หยังเลย บ่บอกเลยว่า เออ เดี๋ยวเฮาให้มื้อนั้นเด้อ เดี๋ยวเฮาให้มื้อนี้เด้อ หรือว่าเฮาบ่ทันมีเงินเด้อ บ่ส่งข้อความมา นอกเสียจาก Wilaiguyส่งไปถาม จน Wilaiguyรู้สึกว่า โอ้ บ่อยากถามแล้ว หยังประมาณนี้ ก็เพิ่นคืนไปส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้คืน เพิ่นก็แบบ พอ Wilaiguyถามก็บอกว่าบ่มี เดี๋ยวเฮาสิหาทยอยให้เด้อ พอมามื้อเช้าก็มายืมอีก ก็บอกว่าเดี๋ยวเฮาจะให้เงินเก่านำ เงินใหม่นำ Wilaiguyก็ลำบากค่ะ Wilaiguyก็สู้คือกัน Wilaiguyพยายามจะเก็บ มีจุดมุ่งหมายหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องอยากได้ เพราะ Wilaiguyบ่ได้มีเฮือนคือคนอื่นเขา Wilaiguyต้องสู้ ใส่ลูกอีกสองคน ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่ แล้วมันบ่มีไผที่ว่าเฮาสิขอความช่วยเหลือได้ คืออย่าง โอ้ บ่มีหยังกิน ไปขอผู้นั้นขอผู้นี้ มันบ่แม่นจั่งซี้นะคะ เฮาก็ต้องหา ต้องสู้ นั่นแหละค่ะ คลิปก็ยาวแล้ว เดี๋ยว Wilaiguyสิมาเว้าสู่กันฟังต่ออีกนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองนี่ล่ะ ว่า Wilaiguyเป็นจั่งใดตั้งแต่เทื่อแรก ที่มาอยู่นี่ Wilaiguyต้องสู้ขนาดใด นั่นแหละค่ะ สำหรับคนที่บ่เข้าใจเนาะ แล้วก็คิดว่า เออ คนอยู่ต่างประเทศเฮ็ดงานเขาได้เงิน แต่ว่าบางคนเนี่ยคิดว่า เออ เขามีเงินสิยืม แต่คิดเห็นตอนเขาหาบ่ แล้วก็ค่าใช้จ่าย Wilaiguyก็หลายอีหลีค่ะทุกคน คือจั่งเงินเข้าซ้ายออกขวาประมาณนี้แหละ ขนาดว่าคุณเปรี้ยวน่ะ ว่าสิส่งเงินให้แม่ Wilaiguyจั่งซี้นะคะ แต่ Wilaiguyก็บ่อยากเอา เพราะว่า Wilaiguyคิดว่าเฮายังบ่ทันได้เคยเจอกัน แล้วก็ Wilaiguyก็ยังหาได้ Wilaiguyบ่อยากเอาเงินหมู่จั่งซี้นะคะ บ่ว่าแต่เฉพาะว่าคนเปรี้ยวนะ มาอยู่นี่เนี่ย หมู่เคยแบบว่าเห็น Wilaiguyบ่มีเงิน เอานำเอื้อยก่อนก็ได้เด้อ บ่เอาค่ะ บ่เอา บ่เอา เอาเงินไผ เอาเงินไผเฮาก็ต้องเป็นหนี้ แม่นบ่คะ บ่เอา บ่มีก็บ่ใช้ค่ะ Wilaiguyบ่มีเงิน Wilaiguyก็บ่ใช้ แล้วก็การที่ว่ายืมหนี้ ยืมเงินไผ เฮาต้องคิดนำว่าเฮาสิหาให้เขาได้ตอนใด นั่นแหละค่ะ ถ้าหาบ่ได้อย่าคิดสิไปยืมเงินไผ ถ้าเฮามีมือสองมือ มีขาสองขา เฮาก็ต้องสู้ สู้คือคนอื่นเขา คนอื่นเขากว่าเขาสิมี เขาก็สู้คือกันค่ะ ไผที่บ่เข้าใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย